ไปเปิดไพ่กันก่อนนะ ครับผม <coughs> ครับ ธาตุดินนะครับผมในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับผม ช่วงวีคนี้นะครับผมวันนี้เปิด เรียงไพ่กัน แนวใหม่นะฮะ ช่วงวีคนี้นะครับผมแลดูว่าอารมณ์พฤติกรรมหรือการงานหรือการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ ยังเป็นในรูปแบบที่ว่าสดชื่นแจ่มใส เป็นการเขาเรียกว่าเหมือนพลิก พลิกอารมณ์ ปรับเปลี่ยนบุคลิก ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้ไปอยู่ในโหมดของ เอ่อ ความสุขความสดชื่น สะดวกสบายคืออารมณ์ดีขึ้นนะภาพรวมอารมณ์ดีขึ้น อะไรก็แล้วแต่ใดๆสภาพรวมสังคมรอบกายสภาพแวดล้อมดีขึ้นปรับมูดปรับโทนตัวเองได้ดีขึ้นนะครับผมนะครับผมส่วนในเรื่องของ การเงินนะฮะ แลดูว่า ไม่มีปัญหา เอ่อไม่มีปัญหาในที่นี้หมายถึงว่าภาวะการจัดจ่ายจับจ่ายในเรื่องของเงินก้อน งานใหญ่ๆที่มันฉุกเฉินไม่มียังคงอยู่ในสภาวะปกตินะครับผมมีเงินติดมือติดตัวติดบัญชีไว้สบายใจกว่าทำนองนี้นะครับ แล้วก็ว่าเพื่อน จังหวะนี้ อาจจะได้พบเพื่อนแดนไกล อาจจะได้พบเพื่อนแดนไกลบ้างหรือบางท่านถ้าไม่ได้พบเพื่อนก็อยู่ในโหมดที่ว่า อยู่อยู่บ้านเฉยๆเอออยู่บ้านธรรมดาอยู่บ้านปกติเพื่อนอาจจะมีลักษณะที่ว่า อืม เพื่อนทางไกลนานๆเจอกันนานๆมาเจอกันหรือเพื่อนแดนไกลหรือเอ่อญาติที่แบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอกันให้กลับมาเจอกันอีกทีนึงนะครับผม ส่วนเรื่องญาติผู้ใหญ่ แม่ ญาติทางฝั่งแม่แม่อะไรเงี้ยอาจจะมีเรื่อง รับข่าวสารรับข่าวรับรู้เรื่องราวหรืออะไรที่แบบ เอ่อถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างเขาอาจจะไม่ค่อยสบาย อาจจะคิดถึงเราอาจจะเจ็บป่วยหรืออาจจะมีปัญหานิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่าคนรอบข้างคนใกล้ชิดนะฮะ ยังไม่มีอะไรถึงขั้น วุ่นวายซับซ้อนเหตุการณ์ซับซ้อนไม่มีนะครับผมไม่มีเหตุการณ์ใดๆซับซ้อนเหตุการณ์ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ที่เห็นเห็นเป็นรูปธรรมแบบไหนก็เป็นรูปธรรมแบบนั้นเช่นทะเลาะก็ทะเลาะกันไม่มีทะเลาะแล้วไปเล่นละครลับหลังหรือไปเล่นเอ่อเรียกว่า เอ่อแสดงละครหรือหลอกตาหรืออะไรเงี้ยไม่มีทุกคนทุกท่านที่อยู่รอบตัวเราล้วนล้วนแต่ว่าจริงใจแบบพูดยังไงพูดยังไงแสดงออกแบบไหนก็คิดอย่างนั้นไม่มีอะไรที่มันมีนัยยะแอบแฝงอะไรนะครับผม เอ่อส่วนถามหาว่า คู่ครอง เพื่อนอ่ะเพื่อนสนิท คู่ครอง หรือ คนรู้จัก ก็ยังอยู่ในโหมดที่ว่าไม่ได้เป็นเป็นอริ หรือศัตรูมีแต่ช่วยเหลือกันมีแต่ support กันนะครับผมตัวเราเองนะฮะยังอาจจะคลุกคลีอยู่หรืออยู่ หรืออยู่กับเพื่อนๆซะมากกว่านะครับผม ส่วนเรื่อง เอ่อ <coughs> ถามหา เรื่องอนาคตเรื่องการงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ดีนะ เดี๋ยวจะมีงานเข้ามาเดี๋ยวจะมีงาน เข้ามาหรือได้งานใหม่หรือมีจ็อบหรือมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานว่างั้นนะแล้วก็ สำหรับเพื่อนที่อยู่แดนไกลนะครับผมมันก็ ไม่ใช่มันนะที่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเพื่อนนะสถานการณ์ของเพื่อนที่อยู่แดนไกลอาจจะมีการ ติดต่อสื่อสารกันนะประมาณเนี้ยนะนานๆคิดถึงเพื่อน อะไรก็ติดต่อกันคุยกันประมาณ ถามหาสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยครับผม เอ่อส่วนว่า สถานการณ์ของเนื้องานงานที่รับผิดชอบหรือสิ่งที่กำลังทำณตอนนี้ มันมันมันเกี่ยวพันกันนะฮะอาจจะต้องมีภาวะ เอ่อ กังวลอกกังวลใจเครียด งงเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่พูดไม่ถูกอะไรประมาณนี้ พูดไม่เข้าคายไม่ออกหรือไม่สบายอกสบายใจมี มีความในใจบ้างที่มันอึดอัดบอกใครก็ยังไม่ได้กังวลอึกอักอักอะไรประมาณอย่างเงี้ยตะกุกตะกักอดทนอีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวก็คลี่คลายละนะครับผม เอ่อถ้าถามว่าจะมีข่าวดีจะมีเหตุการณ์ลุ้นๆหรืออะไรที่มัน อย่างเงี้ย ข่าวดีเหตุการณ์ลุ้นๆหรือรอโชคอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยนะ ธาตุดินมีนะ นะครับผมอาจจะต้องแบบว่าถึงขั้น เดินทางไกลไปทำงานเดินทางไกลไปรับโชคหรือคือเรา ไม่ต้องอยู่กับที่อ่ะ การการที่จะได้อะไรมาในช่วงเนี้ยที่เป็นแบบฟลุกๆหรือข่าวดีอะไรเงี้ยน่าจะเป็น ออกไปทำงานไกลๆออกไปทำงานนอกพื้นที่ได้ออกจากพื้นที่นะฮะแล้ว คือไปรับจ็อบนอกพื้นที่ไปไป มีงานมี <coughs> มีงาน นอกพื้นที่รับจ็อบนอกพื้นที่ประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมลองดูลองสังเกตพฤติกรรมดูนะครับ